สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน Roblox ที่ชื่อ map ว่า Friday Night Funkin' Guess the Character นะฮะ เป็น map ที่ฝึกความจำนะฮะ เราเล่น Friday Night Funkin' มาหลาย mod หลายเกม หลายคลิปมาก ๆ นะครับ คือผมจะจำได้ไหมว่าตัวละครในเกมนี้ชื่ออะไรบ้างนะฮะ มันมีตั้งแต่ตัวละครในเกมหลักปกตินะครับ มี mod แล้วก็มีชั้น สอง ด้วยนะฮะ ประมาณ สิบ ตัวได้นะฮะ มันถึงเหรอตัวละครในเกมปกติ ความจำผมนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว มันต้องทำยังไง ต้องพิมพ์ใช่ไหม คนแรกนิดแน่นอน ไม่ใช่ girlfriend มันต้องเป็น boyfriend ต้องพิมพ์ให้ถูกด้วย ปุ๊บ อ๋อ มันหายไป เอ้า มันขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อ้าว นี่ไง เอ๊ะ แล้วเมื่อกี้ทำไมผ่านไม่ได้ เราจำนายได้ ไม่ต้องห่วงเลย เอ๊ะ girlfriend นะฮะ ผมเป็นคนพิมพ์ช้าอยู่แล้วนะฮะ ทำไม boyfriend girlfriend พิมพ์ไม่ได้อะ daddy เหรอ daddy ไม่ได้ dad เฮ้ย dad ได้ โอเค อ่า เส้นไป ใช่ไหม รุ่นพี่เส้นไปอ่าฮะ easy เออ มันก็รุ่นพี่ไม่ใช่เหรอ ร่างสปิริตหรือเปล่า สปิริตเส้นไปสปิริตก่อน S P I R I T โอเค คุณแม่ครับ mom อือหือ easy เอ่อ สกิตกับปั๊ม สกิต and ปั๊ม โอ้โห ง่ายมาก อ่า แทงแมน ผมเป็นคนพิมพ์ช้าแล้วพิมพ์ผิดด้วยนะ แทงแมน เลมอนเดมอน หรือว่าเลมอนเฮด เลมอนเดมอนก่อน ถูกต้อง โอ้โห ชื่ออะไรอะ อยู่ในด่านคุณแม่ แต่มัน <laughs> เขาชื่ออะไร <laughs> ไม่รู้ชื่อมีกี่คนเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้ว ชื่ออะไรอะ อยู่ในด่านคุณแม่เป็นแดนเซอร์นะฮะ แดนเซอร์ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆ ไม่ใช่แดนเซอร์ มันมีเฉลยไหม โอเค ผมไปดูมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่านะฮะ ถูกหรือเปล่า Henchman ลูกน้อง ไม่ถูก หรือว่า Limo Dancer ก็ไม่ใช่อยู่ดี Backup Dancer ก็ไม่ใช่ นี่ผมดูในวิกิเลยนะ แฟนดอมของเกม Friday Night Funkin' นะฮะ มันถูกแล้ว แต่ว่าเขามีคนเดียว <laughs> Henchman อ่า เรียกเป็นเมนไม่ได้เพราะว่ามีคนเดียว ขอบคุณครับ เก็บเหรียญมา นายทำได้ เครื่องเต้น โอเค เรียบร้อย หมดในโซนของ Friday Night Funkin' ต่อไปมาที่ mod Friday Night Funkin' คนแรกนี้ แน่นอนฮะ คุณหุ่นยนต์ของเรา คุณเฮกซ์ เอ่อ แมท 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 จำได้ Mod พังนิ้ว อ่าอันนี้ลืมไม่ได้เลยฮะ วิตตี้ เป็น mod ตัวแรกๆที่แบบทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ แล้วก็ลัฟ อ่า สกาย สกาย เออ เดี๋ยวนะ เจ้าของเดียวกัน แครอล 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 มิกุ มิกุ อะ เอาไม่ใช่เหรอ ต้องชื่อเต็มไหม แฮซึเนะ แฮซึเนะ มิคุ อ่ะ ต้องชื่อเต็ม <laughs> เจ้าทริกกี้ จะพลาดนายไปได้ยังไง โอเค ซาดี้ ถึงแม้ว่าเจอกันไม่บ่อยแต่ก็จำได้นะ ซาดี้ครับ อือหือ อันนี้ล่าสุดเลยเพิ่งเล่นไป ไม่กี่คลิปก่อนหน้านี้ สเก็ตชี่ อืม ความจำยังดีอยู่ โท โทเฟส นะครับ หรือว่าโทเลจ โทเลจ มั้ง จี อี ไม่ใช่ โทเฟส โทเฉยเหรอ อ่า โทเฉย โอเค ผ่านไปได้อีกโซนหนึ่ง easy มาก ชั้นสอง โอ้โห แมดเน็ต แมดเน็ตเนี่ยผมเพิ่งทำคลิปไปแต่ว่าผมก็จำชื่อ ชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะ คือต้องเปิดดูไง เอาไว้ก่อนอันนี้ มันบ๊อบหมดเลยนี่ ทำไมอ่ะ บ๊อบ ใช่ บ๊อบ มันบ๊อบหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็บ๊อบ แล้ว มันต้องมีอะไรแน่เลยข้างหลัง คง jump scare อีกแน่เลย อ๋อ บ๊อบเริ่มโกรธ บ๊อบยังให้ผ่านอีกไหมบ๊อบ บ๊อบยังให้ผ่านอยู่ หืม หืม ว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว เจ้าบ๊อบ มีแต่ดวงตา แล้วออกไงล่ะ ส่วนด้านนี้นะฮะ ผมว่าผมอาจจะตอบได้ไม่ครบเพราะว่า บางอันยังไม่เคยเล่น เอาลองดูก่อนแล้วกัน just Monica นะครับ Monica แน่นอน ถูกต้อง นูบ นูบ แล้วก็ อ่า คาร่าใช่ไหม คาร่า ใช่ เอ่อ Imposter หรือเปล่า Imposter ใช่ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้คือ อากติ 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 แล้วก็ทาบิ จำได้ฮะ ทาบิ แล้วก็ เช็คกี้ อืม แสดงว่าผมก็เล่นมาเกือบหมดแล้วนะ มีคาร่าไม่ได้เล่น อ่า อันนี้ เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรแล้วอะ <laughs> จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวก่อน ไบรท์ ไบรท์ไซด์หรือเปล่า มิสเตอร์ มิสเตอร์ไบรท์ไซด์ หรือว่าไบรท์ไซด์เฉย ไบรท์ไซด์จริงด้วย อ๋อ แล้วก็นี้ที่คน request กันมาเยอะๆ กาเซโลใช่ไหม เอ่อ เขียนยังไงเนี่ย กาเซโล เอ หรือเปล่า กาเซโล อ่า อ่า เจ้ากะปิ กะปิ ทอส ทอส เฮ้ย ผมจำได้หมดเลยนี่นะ ขนาดไม่เล่นยังจำได้เลย แม่ชีชื่ออะไรแล้วอะสเวน สเวน อะไรสักอย่างหนึ่ง S A R V E N T แล้วก็มี E ด้วย อ่า โอเค เอาลัฟไปแล้วไม่ใช่เหรอ ลัฟไปแล้วนี่ อันนี้ตัวใหม่ ผมไม่รู้ชื่อ มอดเดียวกันฮะ ชื่ออะไรอ่ะ ซิลเวอร์ อ่ะ แล้วคาสโนวาคือชื่ออะไร ชื่อมอดเหรอ มอดตัวใหม่ อันนี้ใครอ่ะ มีกี่คน สุดท้ายแล้วใครเนี่ย ไม่เคยเห็น เขาคือใคร เขาชื่ออะไร แซด วาย ชื่อลาซาซี่นะครับ ใครก็ไม่รู้ อาจจะต้องไปลองดูหาดูก่อน โอเคเรียบร้อย ครบหมดแล้ว ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง เขียนผิดบ้างนิดหน่อย แต่ว่าก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทั้ง mod ปกติ mod มาใหม่ แล้วก็ข้างล่างนะครับ แฟนเก่าไม่ใช่เหรอ แฟนเก่าของ boyfriend น่ะ ใช่ไหม ถ้าชี้ผมจำได้ แต่ว่าเป็นเงาอย่างนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> โอเค คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ค่อยมาต่อคลิปหน้านะฮะ แล้วใครเกาะอยู่เนี่ย พิกกี้ไม่ใช่เหรอ?